ครับสวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ มื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันที่ ยี่สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ครับ มื้อนี้ก็ได้แม่ลูกมาใหม่ครับ นาเลี้ยงงัวลูกแรกครับ นี่ครับ งัวไทยบ้านเฮาครับ งัวลูกแรกครับ เบิ่งครับ แม่สูงประมาณเมตรสิบเมตรยี่สิบนี่แหละครับสดดีลูกแรกเลยครับ แม่เจ้าของเขาก็ว่าทับมาแล้วนะครับ ให้ไปรุ่นเอาลูกประมาณห้าหกเดือนแล้วครับ นี่ต้องเบิ่งครับ ไทยท่ามกลางฝนตกครับฝนตกลิ้นครับ แต่ก็พอได้อยู่หรอก รับประกันขาตกขาถอนรับประกัน เครื่องเดือนครับ นี่นาเลี้ยงเลยครับ ว่าแม่ลูก สดดี ครับ แม่ลูกนี่ผมเปิดไว้แล้วครับนี่ หมื่นเก้าพันเก้าร้อยครับนี่ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานเลยถึกๆนี่ครับ เห็นแล้วฝ้าวโทรผมจะส่งให้ด่วนๆเลยครับ นี่ครับ เพิ่งผมเจ็บรายละเอียดครับ แม่อ้างดีโพนดี ผมก็ว่ามันก็สิท้องแล้วล่ะเพราะว่ามัน มันบ่เหลือดอกปีละลูกหัว ไทยบ้านเฮานี่ ตกลูกออกมาเดือนหนึ่งมันสิทับทับเบิดแล้วล่ะ ครับ มันก็มีสิทธิ์รุ่นครับให้ไปรุ่นเอาได้ครับ พอเฮาบ่ได้ตรวจท้องกับลูกสาวครับ เป็นงัว เครื่องแดงนะครับเครื่องอมสี แดงสีเม็ดข้าวเปียกครับ ถือว่าน่าเลี้ยงเลยผมนี่ครับหางลามลึกดีเครื่องอมนี่ สดดี หมื่นเก้าพันเก้าร้อยครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานเฮา นี่ ลูกสาวพริกแดงครับยังอยู่แล้วเลยครับขายแม่อันไปไปส่งแม่แล้วครับมื้อวานน่ะ ห้องเมื่อท่านเศร้าห้องอยู่ขึ้นเรียกจนสัตว์ ทำใจตัวใดก็ทาย แยกมาตัวใดว่าสิบ่แยกก็ได้แยกเลย นั่นล่ะครับทำใจขนาดเลย ครับหยับราคาลงมาแล้วครับ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับส่งให้ฟรี ครับ นี่นาเลี้ยงนาเจ็บอยู่หรอกครับเบิ้งเบิ้งส้มลงรถครับ คนได้เครื่องดำเลยเครื่องดำหูดำนี่เครื่องบดบดเลยครับ ครับ <laughs> ครับครับนั่นละ ส้มเบิ้งส้มเบิ้งครับ เครื่องดำหูดำ กับโบด หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเมื่อเจ็ดแปดเดือนครับ ลูกสาวพริกแดงครับ เนี่ยห้องมาท่านเศร้าอยู่ขึ้นเรือตวนสัตว์เนี่ย วนวนจนเสียขาดไหมใครอยู่มันมันบ่ลักออกจากคอก ผมก็กลับมาจากยโสนี่ ก็ถือว่ามันหูอยู่กันตัวหนึ่งเว้ยมีจริงๆหรอครับบ่มีใครอยู่ นำหาแม่ คือแล้วตัวผู้ใดเอาไปเลี้ยงก็ได้เอาไปแน่ครับ อ่ะต่อมาคุยกันได้ครับ ต่อรองได้ทุกตัวครับ มันเป็นแต่เรื่องเอาเบิ่ง แม่ลูกที่ยังแม่ลูกนี่ก็ถือว่ามัน ได้สองตัวถือว่าเป็นรุ่นตัวที่สามอีกครับ ส่วนลูกสาว ห้าเดือนหกเดือนลูกก็ใหญ่แล้วครับ แม่ก็ได้สดด้วยครับแม่ลูกแรกครับ โว้ย เบิ่งรถ เป็นแต่เลี้ยง หมื่นเก้าพันเก้าร้อยแล้วครับแบบส่งให้ฟรีครับเปล่าโทษผู้ใดโทษก่อนได้ก่อนครับ ผมจะส่งให้ด่วนเลยมือนี้เลยเหรอ ครับ เบิ่งรถ โว้ยครับ คุ้มแสนคุ้มครับ ได้แม่ลูกไว้รุ่นตัวที่สามในท้องอีก ครับ ผมก็ว่ามันบ่น่าพลาดหรอกว่าเมื่อนี้มันปีละลูกครับ ครับ เบิ่งครับแข้งขาดีหางลำลึกดีครับ เออนมดีนมซี มันบ่มีติงเหรอเรื่องบางนมดีเลยเต้านมดี อ่ะวันไหนเบิ่ง มันหนาวมันถือฝน เดี๋ยวกันฝนตกแห้งเดี๋ยวจะเอาเขาคอกอยู่ ครับ ถ่ายคลิปเราเบิ่ง เป็นเลือดตัวสัตว์จนสั่นดิสั่นยึกๆๆครับผม ลูกสาวอย่างนี้แหละครับลูกสาวหาหกเดือนละครับ เบิ่งครับ หมื่นเก้าพันเก้าร้อย เออนี่จุด นี่พอดีแหละมีหมูหมู่บ้านว่ามีหมูนี่โอ้ยเกิดเลือดตน มันไปวันมาจนเสียขาด ดีดีดี ขันน้ำหาครับ งามครับงามได้หูดำเคียงดำบัดหูดีเคียงดีครับส่วน จนได้บายบายเอ้ยจะไปอยู่น้ำบุได้ครับ ครับหูหัวนอซ้ำครับครับ ครับ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ ครับเอาไปเลี้ยงเนี่ยครับ เลี้ยงกินหญ้ากินหยังครับใหญ่มาเป็นสาวก็เป็น ทุนเป็นกำไรต่อไป ครับ ต้องเบิ่งแม่ลูกอีกครับเอาชัดๆเจนๆครับ รับประกันครับบ่ต้องห่วงรับประกันชุดแนวแหละ สาวกินหญ้าดีดี ครับ มันสดครับลูกแรก ครับ แม่ก็ไปรุ่นเอา ผมว่ากันมันนั่นก็ดีอาจจะซื้อสองได้สามหมดละ พอลูกมันใหญ่แล้วไหม ถามเจ้าของเขาก็ว่าทำมาแล้วนี่ไหมครับแต่ว่าเขาไม่ได้นั่นดอกมันบ่ตรวจท้องหรอกครับว่าราคาซ้ำนี้ ไปเลยครับ มีเวลาหรอกครับ หมื่นเก้าพันเก้าร้อยครับพร้อมส่งเลยครับ นะ คนกำลังเมียดใหญ่เมียดใหญ่ขึ้นแล้ว ครับผม ครับ ที่ท้ายมันได้แปดนาทีซื้อครับผมครับเอ้า อ่าเบิ้งเบิ้งครับครับ ไอ้วันหนึ่งเบิ้งรอบๆเบิ้งลูกสาวเมีย ครับ ครับผม โอ้ย ปล่อยเลี้ยงอยู่แล้ว นี่ผมจะปล่อยคลิปเลยนี่แหละสี่ห้าโมงนี่คลิปออกเลยครับ ครับ กินหญ้าดีดี ครับ ออกไปถนนละสาวน้อยตัวนึง ครับเสียกรถสำเดีเดี๋ยวจะเอาเสียกผูกไว้อยู่ให้มันไป มันฝนตก ครับผมเบิ้งครับครับ เอาคักๆเจนๆมันจังตัดสินใจพิจารณาเบิ่งคักๆยังว่านั่นครับ ครับ นี่สงสัยยังเก็บรายละเอียดบ่สอบบ่ครบก็โทรหาครับ การโทรกันอย่างนี้ครับเรื่องเดียวมันก็ บ่ได้รับปานใดโทรศัพท์ก็ได้มันบ่ได้พกตลอดครับ ว่างหน้ารถเนี่ยหรือชาร์จแบตเนี่ยคือไปแล่นออกกำลังกายจังซี่หามีเวลา มันสิไปพกตลอดเลยก็บ่ได้ดอกครับ บ่แม่นคนสิไป ห้อยคอไว้ตลอดเพราะนั้นโทรศัพท์ ครับ นั่นล่ะรับแน่บ่รับแน่ขอโทษขออภัยเที่ยก็เลย เที่ยก็ว่ามาไปยังรับสายโทรศัพท์อ้าว อยู่คนละหม่องครับผม นั่นล่ะ สิพยายามครับ แห้งขึ้นแห้งขึ้นละฝน เอาครับผม ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ ครับสวัสดีครับ